กราบสวัสดีครับผมจ่าโอพาชมมาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่มุมมุมหนึ่งของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ สิบหก บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมสืบเนื่องจากเมื่อหลายคืนก่อนได้เกิดอัคคีภัยจากไฟป่านะครับผมลุกลามเผาไหม้ในบริเวณเขตป่าไม้ที่ใกล้เคียงกับในหมู่บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมและค่ำคืนนั้นผมก็ได้ทำการเกาะติดสถานการณ์เฝ้าระวังไฟป่าบริเวณในหมู่บ้านช่วงเวลากลางคืนประมาณสี่ทุ่มนะครับผมและก็เวลาต่อมาจนถึงเวลาเที่ยงคืนผมก็ขับรถจากในหมู่บ้านก็ขับมาจอดเฝ้าระวังไฟป่าณตรงจุดนี้ตรงนี้เลยที่ผมจอดรถนะครับผมและวันนี้ผมจะพาทุกคนไปติดตามดูความเสียหายของไฟป่าบริเวณด้านหน้าผมนะครับผมจากระยะสายตาผมประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับผมไฟป่าค่ำคืนนั้นนะครับผมไม่ได้แค่ทำการเผาไหม้บริเวณตรงข้างหน้าแต่ไฟป่านะครับผมยังได้ทำการเผาไหม้บริเวณส่วนด้านข้างนี้ด้วยทุกคนเห็นไหมนี่ทุกคนทุกคนก็จะเห็นบริเวณป่าไม้ที่แห้งแล้งแล้วก็เต็มไปด้วยคราบของเศษใบไม้ที่โดนไฟป่าเผาไหม้เป็นสีดำทุกคนเห็นไหมครับตากล้องลองซูมไปใกล้ๆครับลองซูมไปเห็นไหมครับโอเคและตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปบริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นช่องทางเดินธรรมชาติที่สามารถเดินเข้าไปได้และตรงนี้ก็เป็นอาคารพาณิชย์ของทางกรมป่าไม้ที่ทำการซ่อมแซมนะครับผมซ่อมแซมปรับปรุงใหม่ให้มีคุณภาพที่สวยงามมากกว่านี้โอเคไปตามผมมาเลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่พาทุกคนไปเดินชมนะครับผมบริเวณธรรมชาติแห่งนี้นะครับผมช่วงกลางวันที่นี่ร้อนนะครับทุกคนแต่เวลานี้เย็นสบายเป็นช่วงตอนเย็นของพระอาทิตย์ตกดินนะครับผมทุกคนเส้นทางตรงนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยดีนะครับเป็นเส้นทางที่เป็นของกรมอุทยานแห่งชาติบริเวณด้านหลังนะครับผมและจุดนี้นะครับผมผมเคยบอกไปแล้วในคลิปเก่าๆนะครับผมว่าจุดนี้เคยเป็นป่าช้าเก่านะครับผมสุสานป่าช้าเก่าของชาวบ้านที่ชาวบ้านเคยเล่าให้ผมฟังนะครับผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะตามตามมาเลยครับทุกคนช่วงนี้นะครับผมเหล่าใบไม้ทุกคนก็จะมีความแห้งแล้งมากทุกคนนี่ครับใบไม้แห้งแล้งมากที่สุดเลยนะครับผมนี่ครับเป็นเชื้อเพลิงไฟป่าได้ดีมากทุกคนนี่ครับถ้าไฟมานี่คือเรียบร้อยนะครับผมแต่ไฟป่าที่นี่นะครับผมมันจะมาทุกๆปีแล้วทุกๆปีเนี่ยก่อนที่จะมีไฟป่าพวกผมและชาวบ้านก็จะระดมกำลังมาช่วยกันทำแนวกันไฟบริเวณตรงนี้เลยทุกคนเห็นไหมครับตรงนี้เลยนี่ อันนี้ก็เป็นบริเวณห้วยแห้งนะครับผมพวกผมก็เอาตรงจุดนี้ของลำห้วยแห้งทำเป็นแนวกันไฟไปในตัวเพื่อให้ได้ประโยชน์นะครับผมตามมาทุกคนตามมาโอเคขอบคุณทุกคนด้วยและกันที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะพาไปชมนะครับผมความเสียหายของไฟป่าที่ทำการเผาไหม้ในค่ำคืนนั้นนะครับผมของค่ำคืนที่เกิดไฟป่าที่ผมถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันบรรยากาศคืนนั้นเนี่ยไม่เห็นธรรมชาติไม่เห็นต้นไม้แบบนี้เลยมันจะปกคลุมด้วยความมืดเพราะมันเป็นช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับผมคุณภาพของกล้องของผมก็เป็นกล้องที่ราคาถูกก็ทำให้ไม่สามารถที่จะเห็น สภาพแวดล้อมของธรรมชาติต้นไม้อะไรได้แต่วันนี้เรามาติดตามความเสียหายของไฟป่าค่ำคืนนั้นที่ทำการเผาไหม้บริเวณตรงนี้นะครับผมจากตรงนู้นที่ผมยืนต้นคลิปตรงจุดนี้ประมาณเจ็ดสิบเมตรตามมาครับทุกคนนี่ทุกคนและเส้นทางนี้นะครับผมซ้ายมือผมทุกคนก็จะเป็นบริเวณ น้ำตกธรรมชาติที่หนึ่งปีจะมีแค่หนเดียวในช่วงฤดูฝนจะมีน้ำไหลจากช่องบนเขาหน้าผาข้างบนนู้นไหลลงมาตามซอกหินเป็นน้ำตกที่สวยงามที่ทุกคนเคยรับชมคลิปของผมที่ผมพาไปรับชมป่ะแต่บัดนี้แห้งแล้งไม่มีนะครับผมมีแต่เศษใบไม้แห้งแล้วก็ร่องเดิมๆนี่ครับทุกคนโอเค ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับตรงนี้ดีป่ะและผมจะพาทุกคนไปชมจุดเสียหายของไฟป่าที่ทำการเผาไหม้นะครับผมในจุดจุดนี้เลยทุกคนตามมาตามมาครับตามมาโอเคครับผมตามมาเลยนี่เลยครับ <coughs> จุดนี้ครับที่อัคคีภัยไฟป่าได้ทำการเผาไหม้ลุกลามเข้ามานะครับผมผมไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุของเชื้อไฟป่าที่ทำการเผาไหม้เนี่ยมาจากไหนเกิดจากภัยธรรมชาติ หรือเกิดจากน้ำมือมนุษย์ที่ทำการจุดนะครับผมแต่ผมสามารถสันนิษฐานได้ ทั้งสองอย่างนะครับผมแต่ความน่าจะเป็นไปได้เกิดจากน้ำมือมนุษย์นะครับทุกคนเปอร์เซ็นต์เป็นได้น้อยมากที่จะเกิดจากธรรมชาติของไฟป่าที่เกิดเองนะครับผมน้อยมากๆนะครับผมแทบจะไม่มีนะครับผมนี่ครับ และตรงนี้เลยนะครับผม เป็นบริเวณที่ไฟป่าทำการเผาไหม้นะครับผมเศษใบไม้นะครับผมทำให้บริเวณแห่งนี้นะครับผมเศษใบไม้ต้นไม้น้อยใหญ่ใบไม้แห้งๆที่ร่วงมาจากต้นไม้ใหญ่ ก็จะถูกเปลวไฟป่าทำการเผาไหม้นะครับผม แต่ไฟป่าครั้งนี้นะครับผมไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรใด ๆ เลย ให้แก่ทรัพย์สินและต้นไม้เหล่านี้นะครับผมเพราะต้นไม้เหล่านี้เป็นต้นไม้ที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ มีความสามารถทนต่อความร้อนของไฟที่ทำการเผาลุกลามมาได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นต้นน้อยๆแบบนี้นะครับผม อย่างต้นไผ่ต้นแบบนี้ทุกคนนี่ แบบนี้ ก็จะไม่มีศักยภาพความอดทนต่อเปลวไฟ ก็จะแห้งเหี่ยวเฉาตายไปในที่สุดนะครับผม จะเกิดก็ไม่ได้เกิดแล้วครับ ทุกคนนี่ ถ้าไม่เกิดไฟป่าต้นต้นไผ่ต้นนี้ก็จะเกิดเป็นกอที่ใหญ่และอุดมสมบูรณ์นะครับ ทุกคนนี่แล้วครับ ก็ต้อง ติดไฟป่าโดนไฟป่าควบคุมนะครับ ผมแบบนี้นะครับ ผม อันนี้ก็น่าจะรอดนะครับ ผม สำหรับไฟป่าระลอกนี้ผมคาดว่าน่าจะไม่มีแล้วทุกคนน่าจะจบนะครับ ผมจบตั้งแต่คืนนั้นแล้วนะครับผม และวันนี้ก็จะให้ทุกคนมาติดตามดูนะครับ ผมผลของไฟป่าที่เกิดในคืนก่อนนะครับ ผมคืนที่ผ่านมานะครับ ผมเมื่อหลายคืนที่ผ่านมานี่ครับ ตอนนี้ไฟป่าก็ได้สงบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม แต่ผมก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะครับ ผมก็ยังนะครับ ผม <laughs> ยังไม่สบายใจนะครับ ผมก็ยังกังวลอยู่ว่าไฟป่าเนี่ยอาจจะเกิด ซ้ำอีกครั้งหรือเปล่านะครับ ผมทุกคนนี่ครับ เดินขึ้นไปก็เป็นยอดเขาสูงนะครับ ผมก็เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ผมทุกคน นี่นะครับ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ผมของต้นไม้ใบหญ้านะครับ ผมต้นพฤกษานานาพันธุ์ในป่านะครับ ผมก็จะประมาณนี้เลยตรงนี้นะครับ ผมที่ไฟป่าทำการเผาไหม้นะครับ ผมจากตรงนู้นนะครับ ผมจุดแรกนะครับ ผมป่ะแล้วผมจะพาทุกคนไปชมจุดต่อไปนะครับ ผมบริเวณด้านข้างนะครับ ผมตามมาครับตามมาโอเคครับ ผม เป็นไงบ้างครับสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับผมก็จะให้ชมประมาณนี้ความเสียหายจากไฟป่านะครับผมแต่สถานการณ์ไฟป่านะครับผมทุกทุกปีเนี่ยพวกผมจะทำการวางแผนทำแนวกันไฟนะครับผมนะเพื่อรองรับสถานการณ์ของไฟป่าที่จะทำการเผาไหม้เข้ามาในบริเวณแห่งนี้นะครับผมทุกคนถ้าพวกผมกับชาวบ้านไม่ทำแนวกันไฟป่าตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยทุกคนคิดดูมันจะเกิดความเสียหายนะครับผมไม่เฉพาะแค่ใบไม้หรือต้นไม้ มันจะทำให้นะครับผมอาคารพาณิชย์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมถึงที่พักของผมรวมถึงบริเวณภายในหมู่บ้านเนี่ยได้รับความเสียหายจากไฟป่าครั้งยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมนี่ครับผลประโยชน์ในการทำแนวกันไฟนะครับผมมันส่งผลประโยชน์ได้หลายด้านมากนะครับผมดีจริงๆในการทำแนวกันไฟนะครับผมทุกคนโอเคตามมาครับและตรงนี้นะครับผมผมก็จะพาทุกคนเดินตัดลงตรงนี้นะครับผมทุกคนได้ยินเสียงชัดไหมครับต้องขออภัยเวลาเดินเสียงอาจจะรบกวนในการรับชมนะครับผมทำให้อรรถรสในการรับชมลดลงก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ขออภัยด้วยความจริงมันมีทางลงแต่ผมจะลงตรงนี้นะครับผมเป็นทางเดินซอกหินโอ้โห ก็จะหนาแน่นเต็มไปด้วยเศษใบไม้ทุกคนนะ นี่ครับ <coughs> ค่อยๆเดินนะครับตามมาครับตามมา โอเคครับ <coughs> โอ้โหอันนี้คือเป็นโขดหินนี่ครับมีแมลง แมลงมุมด้วยแมลงมุมหินนะครับผมนี่ครับไปตามมาครับตามมา โอ้โห ที่นี่นะครับผมแม่ส่วยอูนะครับผมช่วงนี้ก็อากาศร้อนยังไม่มีฝนตกเลยนะครับผมผมสังเกตดูในหลายที่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนแม่สะเรียงอะไรแถวแถวบ้านของอ่าอินฟูพี่แพทพี่ลูกกะเหลี่ยงของอ่าลูกกะเหลี่ยงเนี่ย ก็ มีฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับผมให้ได้ชุ่มชื่นชื่นใจนะครับผมของผืนป่าแต่ที่นี่ทุกคนยังไม่ค่อยตกเลยนะครับผมยังไม่มีนะครับผมแม่สะอูยังไม่มีนะครับผมแม่ฮ่องสอนนี่ <laughs> ปรากฏการณ์ฝนตกไม่ทั่วฟ้านี่ <laughs> เกิดขึ้นนะครับผม ไม่ต่างจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมนี่ครับบริเวณแห่งนี้ก็เป็นลำห้วยแห้งนะครับผมทุกๆปีช่วงฤดูฝนก็จะมีน้ำไหลมาตรงนี้นะครับผมเป็นน้ำที่ไหลมาจากธรรมชาติบนยอดเขานะครับผมก็จะไหลผ่านตรงบริเวณแห่งนี้ทุกคนไปทุกคนตามมาครับตามมาขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมอย่าเพิ่งกดหนีหายไปไหนนะครับผมนะตามมาครับตามมาครับอันนี้ก็เป็นต้นไทรนี่ก็จะเป็นเถาวัลย์หนวดของต้นไทรนะครับผมที่ย้อยลงมาจากลำต้นกิ่งบนสูงนู่นเลยครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นต้นไทรป่าทุกคนนะเป็นต้นไทรป่า ก็จะมีความแตกต่างกับต้นไทรไทยนะครับผมนะไม่ว่าเป็นลำต้นกิ่งก้านสาขาใบนะครับผมนี่ครับ ต้นไทรป่ามาทุกคนและตรงนี้เลยนะครับผมทุกคนตั้งแต่จุดนี้เลยคือแนวกันไฟที่พวกผมทำกับชาวบ้านโดยอาศัยพื้นที่ของลำห้วยแห้งนะผมให้เป็นประโยชน์นะครับผมอาศัยพื้นที่โล่งแบบนี้นะครับผมเพื่อป้องกันแนวกันไฟเวลาไฟป่ามาทุกคนมันก็จะมาสิ้นสุดแค่ตรงจุดบริเวณนี้เพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นพื้นที่โล่งนะครับผมของแนวกันไฟที่เปลวไฟไม่สามารถที่จะติดเชื้อไฟลุกลามไปได้ต่อนะครับผมโอเคครับตามมาครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลยทุกคนตามมาดูนี่ทุกคนตรงนี้เลยครับ นี่ครับพื้นที่บริเวณซ้ายมือผมก็เป็นพื้นที่ที่ถูกไฟป่าเผาไหม้ได้รับความเสียหายนะครับผมเป็นสีดำ <laughs> ของเศษใบไม้ที่ถูกไฟเผานะครับนี่ทุกคน นี่ครับ แต่ใบไม้นะครับผมก็เริ่ม <coughs> ผลักใบสีเขียวนะครับผม <coughs> บ้างแล้วนะครับผม แต่ถ้าฝนตกจะมีความชุ่มชื้นมากกว่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะให้รับชมความเสียหายของไฟไหม้ป่าประมาณนี้ทุกคนนี่ครับ นี่ครับซูมเข้าไปเลยครับ บนยอดเขานู่นครับ นี่ครับ ไฟป่าครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายอย่างมหาศาลนะครับผมนะสำหรับต้นไม้นะครับ ผมธรรมชาติวัชพืชนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือสภาพต้นไม้ที่โดนไฟป่าเผาไหม้ มีความเหี่ยวเฉานะครับ ผมมากๆ ไม่ต่างอะไรกับจิตใจของผมตอนนี้นะครับ ผม <laughs> เหี่ยวเฉาไม่ต่างกันกับใบไม้ เหล่านี้นะครับ ผมทุกคนนะใครที่เผาป่านะครับ ผมก็ให้ดูเป็นอุทาหรณ์เป็นสติเตือนใจนะครับ ผมอย่าคิดเผาอีกต่อไปในปีหน้านะครับผม ถึงปีนี้ท่านจะเผาไปแล้ว ปีต่อไปท่านก็สามารถกลับตัวกลับใจใหม่นะครับ ผมไม่เผานะครับ ผมทุกคนนะนี่ครับ ยังดีนะครับ ผมที่มีพวกผมและชาวบ้านช่วยกันนะครับ ผมทำแนวกันไฟนะครับ ผมนะเพื่อรับมือกับอัคคีภัยของไฟป่าที่เกิดขึ้นนะครับ ผมทุกปีก็เผาทุกปีผมก็จะทำแบบนี้ทุกปีนะครับ ผมเพื่อป้องกันไฟป่านะครับ ผมไม่ให้ลุกลามนะครับ ผมหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ผมนู่นก็จะเป็นหน้าผาสูงชันของบ้านแม่ส่วยอูนะครับ ผมที่เป็นเสน่ห์ของแม่ส่วยอูก็บัดนี้ก็แห้งเหี่ยวเหี่ยวเฉามากทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะให้ชมประมาณนี้นะครับผมผมพูดจานะครับผมบรรยายผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมทุกคนนะขอบคุณทุกคนด้วยในการที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจ่าโอพาชมขอบคุณครับอ่าให้ชมอีกครั้งหนึ่งอ้าว โอเคครับขอบคุณครับ